ก็สวัสดีค่ะพี่น้องชาวแสงที่รัก ของเราก็คือวันนี้ DaoJurai ก็จะมา นำเสนอข้อมูล จากข้อความต่างมิติเนี่ยเกี่ยวกับเทวทูตมิคาเอลนะคะหรือว่าไมเคิลเนี่ย ก็มา ส่งข้อมูลเทเลพาธีสู่มนุษย์ทุกคน ก็เป็นจิตวิญญาณที่รักของฉันทั้งหลายเนี่ย ฉันก็คือเทวทูตไมเคิลเนี่ยวันนี้ก็มาที่ช่องสื่อสารเนี้ยเพื่อพูดคุยกับพวกคุณทุกคนเลยในเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งเกี่ยวกับโลกของคุณเนี่ยจิตวิญญาณที่รักของฉันเนี่ยคุณกำลังเข้าสู่ช่วงที่เราเรียกว่าพายุ มันเป็นส่วนสำคัญมากในการเปลี่ยนแปลงของมนุษย์บนแม่ธรณีสิ่งนี้ก็มีความหมายต่อมนุษยชาติอย่างไร ในส่วนต่างๆของโลกในเหตุการณ์หรือตัวเร่งปฏิกิริยาของคุณก็เริ่มปรากฏขึ้นโดยไม่มีการเตือนล่วงหน้าก็โปรดอย่าถือว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเหตุการณ์เชิงลบ พายุเหล่านี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการชำระล้างและก็เปิดเผยวิญญาณมืด ฉากแต่ละตอนก็จะมีลักษณะเหมือนไม่ได้เชื่อมโยงกันแต่ในความเป็นจริงอันหนึ่งก็จะนำไปสู่ฉากอีกตอนหนึ่ง มันเหมือนกับปฏิกิริยาลูกโซ่ที่มีผลกระทบแบบโดมิโนเมื่อคุณเข้าร่วมคอนเสิร์ตวงออเคสตราก็จะมีเครื่องดนตรีที่แตกต่างกัน ตัวนำควบคุมการแสดงและก็การไหลของเครื่องดนตรีนี่ก็เหมือนกันแต่ว่าแต่ละเหตุการณ์ก็เป็นส่วนที่ทำให้เหตุการณ์ถัดไปปรากฏขึ้น เนื่องจากการสั่นสะเทือนสูงที่มาจากพระเจ้าเนี่ยก็จงใจที่จะกระตุ้น การล่มสลายของกับดักตาข่ายของมิติ3ตาข่ายเนี้ยก็ถูกสร้างขึ้นอย่างที่คุณทราบเพื่อให้ทุกคนหลับอยู่เฉยๆแล้วก็ไม่ตั้งคำถามอะไร พวกเราอากาเล็กติกก็ได้กล่าวถึงในข้อความก่อนหน้านี้ว่าชุมชนชาวแสง กำลังเผยแพร่ข้อมูลเท็จโดยไม่รู้ตัว และก็ตั้งคำถามกับพระผู้สร้าง การเผยแพร่ข้อมูลเท็จทั้งหลายยังต้องได้รับการแก้ไขและก็เปิดเผยอีกครั้งในวันนี้ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการก่อนการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ มันก็จะเหมือนจะเปิดถนนสู่ความจริง และมันก็จะช่วยคนที่อยู่บนเส้นทางจิตวิญญาณ และก็พร้อมที่จะก้าวไปสู่ขั้นตอนที่สำคัญที่สุด ก็ของวิวัฒนาการนะ ก็คือเมื่อเข้าถึงอาณาจักรที่สูงขึ้น แล้วก็เปลี่ยนร่างกายเนื้อหนังให้เป็นแสงสว่าง ตอนนี้เรามาพูดถึงหมวกขาวลึกลับไวท์แฮทนะซึ่งมักถูกกล่าวถึงว่าพวกเขากำลังทำอะไรบางอย่างอยู่ตลอดเวลา พวกเขารับผิดชอบสถานการณ์เหล่านั้นและก็อื่นๆอีกมากมาย คุณเคยเห็นพวกหมวกขาวบ้างไหมล่ะ หรือพวกเขาว่าทำอะไรที่สำคัญสำหรับมนุษยชาติคำตอบ ก็คือไม่ พวกเขาว่าไม่มีอยู่จริง พวกมนุษย์สร้างเรื่องราวเกี่ยวกับหมวกขาวขึ้นมา มนุษย์มีพันธมิตรที่มีพลังไม่เพียงพอที่จะชำระล้างโลกทั้งใบนี้ได้ ดังนั้นมนุษย์ต้องก้าวเข้ามาแล้วก็ช่วยเปลี่ยนแปลงความเป็นจริงของคุณด้วย มนุษย์ต้องรับผิดชอบต่อโชคชะตาของตนเอง เราก็จะช่วยเหลือในช่วงเวลาสำคัญ ตอนที่เราต้องการความช่วยเหลือเพื่อช่วยแม่ธรณีโลกคุณก็ต้องถามตัวเองว่าฉันมีส่วนร่วมในกระบวนการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์เป็นการส่วนตัวอย่างไร ก็คือ การทำสมาธิสงบนิ่งทุกวันน่ะฉันน่ะทำทุกวัน ฉันกระจายความรักไปยังเพื่อนบ้านของฉัน แล้วก็ฉันก็ช่วยคนที่ต้องการและก็อื่นๆ จิตวิญญาณที่รักของฉันน่ะได้โปรดหยุดตัดสินซึ่งกันและกัน แล้วก็เริ่มรักกัน ไม่มีอะไรสูงไปกว่าความรักที่บริสุทธิ์ Unconditional Love สูงสุดอีกแล้ว คุณน่ะไม่ต้องการติดอยู่บนดาวเคราะห์มิติที่3ดวงอื่นน่ะชั่วนิรันดร์จิตวิญญาณใหม่กำลังจะมายังโลกใบนี้ ตอนนี้ยังไม่สูงพอที่จะช่วยเหลือใคร พวกเขาเพิ่งเริ่มต้นการเดินทางของจิตวิญญาณ ก็อย่าตื่นตระหนกกับ solar eclipse มันเป็นอีกยุทธวิธีหนึ่งของพวกจิตมืดทั้งหลายสร้างขึ้นมา เพื่อให้มนุษยชาติหวาดกลัว ซึ่งเป็นสิ่งที่พวกมืดทำอยู่เสมอ ระบบสุริยะเนี่ยได้รับการปกป้องมาหลายกัปแล้ว และตอนนี้ก็กำลังอยู่ระหว่างการฟื้นฟูความสมดุล และก็ความสงบสุขในกาแล็กซี่ทางช้างเผือก พระเจ้ารวมทั้งปรมาจารย์ผู้เสด็จขึ้นสู่สวรรค์แล้วทั้งหลายเนี่ยและฉันเองก็พร้อมที่จะเห็นโลกใหม่ โดยไม่มีพวกมืดผู้ครอบครองโลกเหล่านั้น ก็จงเตรียมพร้อมสำหรับการขับขี่ที่ขรุขระในช่วงพายุที่จะเกิดรอบโลกของคุณก่อนการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ พวกองค์กรมืดบนโลกก็มักจะออกมาพร้อมกับแผนการไร้สาระต่างๆเช่นนี้ซึ่งเป็นการเปิดเผยพวกมันมากขึ้นเรื่อยๆในแต่ละวันพวกมันคิดว่าตนเองรู้วิธีเล่นหมากรุกและในความเป็นจริงพวกมันไม่รู้ว่าจะเล่นหมากรุกอย่างไรด้วยซ้ำณขณะนี้ก็ไม่มีการตัดสินใจแก้ปัญหาอะไรเลยในโลกมันจะมาณเวลาหนึ่งที่มนุษย์จะเห็นอย่างชัดเจนและก็เข้าใจว่าการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์จริงๆแล้วมันหมายถึงอะไร พวกหมวกขาวไวท์แฮทที่ไม่มีอยู่จริงก็จะไม่ช่วยอะไรมนุษย์แต่มนุษย์จะช่วยเหลือตัวเองได้พระเจ้าปรมาจารย์ผู้เสด็จขึ้นสู่สวรรค์แล้วแล้วก็ฉันด้วยอยู่เคียงข้างมนุษย์ทุกคนจิตวิญญาณอันเป็นที่รักทั้งหลายจงจดจ่อไปที่การเพิ่มการสั่นสะเทือนสูงของตนเอง ก็ขอขอบคุณเอกอัครราชทูตแห่งกองกำลังแสงกาแล็กติกก็โปรดยอมรับพรและก็ความรักสูงสุดของฉัน ก็มาดูความผิดพลาดครั้งใหญ่ที่สุดของพวกภัยมืด ก็คือพวกเขารู้ว่ากลุ่มมนุษย์เขามีการสั่นสะเทือนที่สูงมากแต่พวกเขาก็ไม่รู้จำนวนดวงวิญญาณที่ตื่นอยู่ ก็คือพวกเขาสังเกตเห็นข้อผิดพลาดในการประเมินและพวกเขาก็กลัว ตอนนี้พวกเขาไม่ได้ซ่อนอีกต่อไปตอนนี้พวกเขาก็กำลังเร่งรีบเปิดตัวระเบียบโลกใหม่อย่างเป็นทางการ ตอนนี้การโจมตีของมืดน่ะเขาก็มาตรงหน้าเลยการโจมตีชุมชนน่ะ Awakened แล้วก็แฮกเกอร์สแกมเมอร์การโจรกรรมข้อมูลประจำตัวการฉ้อโกงเรียกร้องเงินน่ะโดยการคุกคาม แล้วก็การโจมตีก็จะเพิ่มขึ้นพวกเขาจะพยายามป้องกันน่ะไม่ให้ผู้คนน่ะตื่นขึ้น พวกเขาจะพยายามทุกวิถีทางเพื่อให้แน่ใจว่าผู้ตื่นไม่สามารถสื่อสารได้เพื่อไม่ให้ผู้อื่นปลุก พวกเขาจะพยายามทุกวิถีทางที่จะเห็นว่าผู้ตื่นนั้นเป็นคนวิกลจริตหรือคนกระทำผิดไม่ว่าพวกเขาจะทำอะไรก็ไม่สำคัญ การก้าวกระโดดควอนตัมก็ได้เกิดขึ้นแล้วมันผ่านพ้นไม่ได้ มนุษยชาติถือว่าพืชและสัตว์เป็นวิญญาณที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับพวกมัน มนุษยชาติเคารพแผ่นดินแม่อยู่แล้วมนุษยชาติเข้าใจแล้วว่าไม่มีการแบ่งแยกระหว่างจิตวิญญาณ จิตวิญญาณที่พวกเขารวบรวมตอนนี้มาเป็นครูไม่มีการทดลองอีกต่อไป พวกเขารวบรวมไว้เพื่อเรียนรู้ที่จะรักเท่านั้นเราอาจจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงโดยสิ้นเชิงหรือไม่แล้วก็การเปลี่ยนแปลงอาจใช้เวลาประมาณ300ปีแต่มันก็ผ่านพ้นไม่ได้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นระหว่างการเปลี่ยนแปลง จำไว้ว่าสิ่งหนึ่งก็คือคุณเองที่เสนอตัวเองที่จะอยู่ที่นี่แล้วก็เดี๋ยวนี้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอะไรก็ตามที่คุณเห็นคุณก็คือพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงมีเพียงสิ่งเดียวเท่านั้นที่ถามคุณแค่หนึ่งแค่หนึ่งก็อย่าเป็นอาหารมันคือทั้งหมดที่คุณต้องทำสิ่งง่ายๆก็คืออย่าไปเป็นอาหารของพวกมันเพราะว่าพวกมันชอบให้คนปล่อยสิ่งลบๆแล้วก็มีการตัดสินกัน มนุษย์เป็นหนึ่งในเครื่องกำเนิดที่ทรงพลังที่สุดที่มีอยู่เราก็กำลังหมุนวน คุณสร้างความถี่สูงหรือต่ำขึ้นอยู่กับขั้วที่คุณจูนด้วยสิ่งมีชีวิตความมืดเหล่านี้เขากินความถี่ต่ำเราเลี้ยงพวกมันมานานนับพันปี การตื่นขึ้นของมนุษยชาติทำให้กระแสน้ำวนรวมไปสู่ความถี่สูงนั่นเป็นเหตุผลที่พวกเขาโจมตีด้วยความดุร้ายเช่นนี้พวกเขากำลังหิวโหยเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณของคุณแล้วก็ระวังตัวเอง หากจิตวิญญาณของคุณสอดคล้องกับคำพูดเหล่านี้ก็อย่าให้อีกวิธีนะวินาทีของการดำรงอยู่ของคุณไปเป็นอาหารของพวกเขา กำจัดความหลงไหลในชีวิตของคุณความเกลียดความขุ่นเคืองความริษยาความกลัวความชั่วร้ายอาหารขยะการโกหกแล้วก็ความทะเยอทะยานความเห็นแก่ตัวความโศกเศร้าความไม่เชื่อใจทั้งหมดนี้ก่อให้เกิดพลังงานอันหนาแน่นอาหารสำหรับคนมืดตระหนักถึงอารมณ์ของคุณน่ะ ฟังฉันให้ดีนะมันเป็นของคุณแล้วก็หากคุณรู้สึกถึงการสั่นสะเทือนต่ำๆเหล่านี้ไม่ว่าโอกาสใดให้เปลี่ยนพลังงานทันทีเปิดเพลงที่ทำให้คุณมีความสุขร้องเพลงเต้นรำแล้วก็หายใจ เหมือนทำสมาธิหรืออยู่กับธรรมชาติ ธูปหอมกอดแมวหรือสัตว์เลี้ยงของคุณกอดเพื่อนกอดสุนัขของคุณกอดแม่ของคุณโอบกอดสัตว์เลี้ยงทั้งหมดของคุณแล้วก็ออกไปเดินเล่นชมธรรมชาตินั่งสมาธิแนวปฏิบัติก็คือทำสิ่งที่ต้องทำแต่มันเปลี่ยนพลังงานนั้นนะทันทีเพราะคุณนะทำหน้าที่เป็นอาหารของมืดนะก็คือแจ้งให้ทราบเสมอและสิ่งเดียวที่คุณถูกถามก็คืออย่าให้อาหารนะแก่ฝูงความมืดนั้นเลย ให้เลี้ยงดูจิตวิญญาณของคุณด้วยทุกสิ่งที่ช่วยให้คุณลุกขึ้นเมื่อคุณคุ้นเคยกับการใช้ชีวิตตามความถี่ของความรักความเป็นจริงของคุณก็จะเปลี่ยนไปอย่างง่ายดายตามที่คุณต้องการคุณเป็นสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังคุณผ่านพ้นไม่ได้อย่ากลัวสิ่งใดเลยปลดปล่อยจิตใจของคุณจากเมทริกซ์ มุ่งเน้นไปที่สิ่งที่คุณต้องการ แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือให้สนุกสนานมีความสุขหัวเราะร้องเพลงเต้นรำรักมันรักมันเข้าไว้เราดำเนินชีวิตโดยการรักทุกสิ่งทุกสรรพสิ่งและก็คุณเป็นส่วนหนึ่งของมัน รวมกับดวงดาวและก็ดวงอาทิตย์และก็กาแล็กซี่ทั้งปวงแห่งจักรวาลคุณก็คือความรัก ไม่ว่าสถานการณ์ไหนก็ตามที่คุณพบว่าตัวเองอยู่ในตอนนี้ก็คือสิ่งที่คุณต้องการสำหรับการเติบโตทางจิตวิญญาณ ไม่มีข้อยกเว้นเลยสำหรับกฎของพระเจ้าก็คือจิตวิญญาณของคุณมักจะดึงอยู่ในสถานการณ์ที่สมบูรณ์แบบ และผู้คนก็เพื่อให้คุณได้รับการกระตุ้นผลักดันแล้วก็กระตุ้นให้เติบโตผ่านความกลัวบางครั้งคุณอาจสร้างประสบการณ์ซ้ำๆที่คล้ายคลึงกัน เพื่อที่จะก้าวผ่านปัญหาบางอย่างไปได้จริงๆ แต่เมื่อคุณได้รักษารูปแบบภายในที่กำลังถูกสร้างขึ้นโดยเหตุการณ์ที่คุณจะไม่พบว่าตัวเองอยู่ในสถานการณ์เดียวกัน สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ก็มีความสำคัญต่อการเติบโตภายในและก็การพัฒนาทางจิตวิญญาณของคุณ คุณมักจะถูกขอให้จากจิตวิญญาณของคุณให้มองไปที่ที่คุณกลัวที่สุดของการเปลี่ยนแปลง คุณต้องย้ายเข้าไปในพื้นที่ที่นำคุณออกจากเขตปลอดภัยที่ไร้ค่า ตอนนี้รู้สึกตกอยู่ในสถานการณ์ที่ทำให้คุณกังวลหรือความวิตกกังวลเนี่ย ความหงุดหงิดทางอารมณ์หรือสับสนน่ะ ให้ถามตัวเองว่าถ้าฉันรู้ว่าจิตวิญญาณของฉันน่ะต้องการให้ฉันมองอะไรที่นี่ วิญญาณของฉันน่ะต้องการพาฉันไปที่ไหนต่อไป วิญญาณของฉันต้องการให้ฉันขยายความคิดหัวใจสติของฉันอย่างไร จักรวาลกำลังขอให้ฉันรักษาอะไร สถานที่ที่จิตวิญญาณของคุณน่ะต้องการนำทางคุณน่ะเกือบจะต้องมีการก้าวกระโดดของศรัทธา พวกเขาจะเรียกร้องให้คุณน่ะกล่าวถึงความกลัวที่จำกัดตัวเองเสมอบ่อยครั้ง สิ่งที่จิตวิญญาณของคุณต้องการก็คือการให้คุณน่ะ ทำสิ่งที่ทำให้คุณกลัวมากที่สุด นี่มักจะเป็นเส้นทางสู่การเติบโตที่สูงที่สุด แล้วก็มีดินแดนใหม่ที่แข็งแรงมาก เพราะมันเป็นเพียงความกลัวของคุณน่ะเกี่ยวกับสิ่งที่อาจเกิดขึ้นที่ฉุดรั้งคุณไว้จากชีวิตในฝันของคุณ แล้วก็การยอมแพ้ให้กับความกลัวซ้ำๆมันเป็นวิธีที่อันตรายในการใช้ชีวิต เพราะว่าความกลัวเป็นสิ่งที่ดีในการพัวพันตัวเอง เป็นตัวเลือกที่ง่าย ตัวเลือกที่ปลอดภัย ตัวเลือกที่ลองแล้วก็ทดสอบ แต่ชีวิตที่อาศัยอยู่ด้วยความกลัวมันเป็นชีวิตที่พิการเหมือนกับครึ่งหนึ่งของชีวิต เพียงเบื้องหลังความกลัวให้วางพลังทำลายจักรวาลก็คือความกลัวทั้งหมดที่คุณซ่อนอยู่ในตอนนี้ คนที่กำลังบอกคุณว่าปลอดภัยกว่าที่จะปิดซ่อนอยู่ ปลอดภัยกว่าที่จะดำรงอยู่ต่อไปด้วยหัวใจที่ติดกับดัก ปลอดภัยกว่าที่จะเชื่อว่าคุณจะล้มเหลวหากคุณพยายาม ทั้งหมดนั้นมันไม่มีการพบเจอ พวกเขาไม่จริงเลย ให้แหกออกจากเปลือกหอยของคุณ แหกออกมาเป็นวิธีใหม่ของการใช้ชีวิต ปล่อยให้หัวใจและก็จิตวิญญาณของคุณนำทาง นี่คือวิธีที่จะกอดและก็ย้ายเข้าสู่ชีวิตที่พระเจ้าต้องการสำหรับคุณ ไม่ว่าคุณจะพบตัวเองที่ไหนในตอนนี้ แล้วก็มีแนวโน้มมากที่สุด ด้วยความปรารถนาสำหรับการเปลี่ยนแปลง แต่ด้วยเสียงแห่งความกลัวบอกคุณว่ามันไม่สามารถเป็นไปได้ คุณต้องรู้ว่าจิตวิญญาณของคุณน่ะสร้างสิ่งนี้ขึ้นมาสำหรับการเติบโตและก็การเปลี่ยนแปลงของคุณ โดยปกติแล้วเส้นทางสู่การเปลี่ยนแปลงที่ลึกที่สุดน่ะคือการขยายตัว แล้วก็ความสุขก็จะพบในอีกด้านหนึ่งของการเผชิญหน้ากับความกลัว การกระทำที่นำความต้านทานและก็ความกลัว ในตัวคุณมากที่สุด มักจะเป็นสิ่งที่จิตวิญญาณของคุณต้องการน่ะให้คุณทำมากที่สุด เพื่อที่จะได้รับและก็ย้ายเข้าไปในแสงสว่าง ก็มาดู ข้อความนะคะจากเมอร์ลิน ก็คุณเนี่ยจะเป็นหนึ่งเดียวที่มีคุณค่าของพระเจ้าของคุณก็สวัสดีมนุษย์ที่รักเนี่ยฉันก็เป็นนักมายากลเมอร์ลินฉันนำข่าวดีมามากเลยให้คุณนะในขณะนี้ในขณะที่คุณนะกำลังฟังข้อความนี้อยู่ ด้วยเวทมนต์ที่ทรงพลังของฉันฉันก็กำลังชำระพลังงานทั้งหมดของคุณนะอย่าต่อต้านเลย ในหลักสูตรของ3วันที่ผ่านมาก็คือเริ่มตั้งแต่วันแรกของเดือนนี้คุณก็ได้รวมกับสาระแห่งพระเจ้าด้วยความจริงของคุณคุณก็จะจดจำว่าคุณเป็นใครและทำไมคุณถึงมาในโลกนี้ บาดแผลทางอารมณ์ทั้งหมดของคุณได้เริ่มก็ได้รับการรักษา คุณก็ได้เริ่มที่จะปลดปล่อยตัวเองไปตลอดกาลจากการถูกบล็อกของคุณ ดังนั้นชีวิตของคุณก็จะเปลี่ยนไปอย่างน่าอัศจรรย์ มันก็หมายความว่าคุณจะอยู่ในความเป็นจริงของความรักความกลัวก็จะหายไปและมันก็จะไม่ถึงคุณอีกคุณจะหายและในที่สุดคุณก็จะมีสุขภาพที่สมบูรณ์แบบ คุณก็จะอยู่ในความรุ่งเรืองที่ยิ่งใหญ่ที่เท่าคุณไม่เคยจินตนาการว่าจะเป็นไปได้ความรักจะเข้ามาในชีวิตคุณในรูปแบบที่สวยงามคุณจะสั่นสะเทือนด้วยความถี่ที่สมบูรณ์แบบของความรักตอนนี้ฉันก็กำลังเพิ่มการสั่นสะเทือนของคุณให้มากที่สุด ฉันก็อยากให้คุณรู้ว่าคุณได้รับการปกป้องอย่างสมบูรณ์โดยเวทมนต์ที่ทรงพลังที่สุดที่มีอยู่แล้วก็สืบสานในเวทมนต์แห่งความรักของพระเจ้าไม่มีอะไรแล้วก็ไม่มีใครสามารถป้องกันไม่ให้สิ่งนี้เกิดขึ้นได้ ไม่มีอะไรแล้วก็ไม่มีใครสามารถทำร้ายคุณได้ไม่มีโรคหรือการสมรู้ร่วมคิดของความถี่ต่ำๆใดๆความมืดสามารถสัมผัสคุณได้ ขอย้ำว่าคุณได้รับการปกป้องอย่างสมบูรณ์โดยเวทมนต์ที่ทรงพลังที่สุดที่มีอยู่โดย Being of Light และก็โดย Legion of Angels อย่ากลัวเลยสิ่งนี้จะจบลงในเร็วๆนี้เราทุกคนจะได้รับชัยชนะและมันก็เกิดขึ้นในเวลาที่เหมาะสมที่ทุกสิ่งลงตัวอย่างสมบูรณ์เลยมันลงตัวดีมากดังนั้นการปลดปล่อยของมนุษยชาติใกล้เข้ามาและมันจะหยุดไม่ได้ ดีที่สุดเลยที่คุณมาถึงเส้นทางนี้แล้วไม่สำคัญว่าคุณจะเชื่อหรือไม่ถ้าสงสัย เวทมนต์เนี้ยก็ส่งตรงไปยังจิตใต้สำนึกของคุณแต่ละคำของข้อความเนี้ยเพิ่งถูกส่งแล้วก็บันทึกไว้ เข้าใจว่าไม่มีอะไรทำลายเวทมนต์ที่ส่งถึงคุณภายในได้ไม่มีอะไรหยุดมันได้เพราะมันได้ทำไปแล้วขอเพียงคุณช่วยถ่ายทอด ไปยังแต่ละคนที่ต้องการความสงบสุขและก็ความสงบณเวลานี้ฉันก็คือเมอรินทำสิ่งนี้แล้วก็เป็นอย่างนั้นโอลิเวียเวล ก็มารู้จัก จิตวิญญาณของเราเอง ก็วิธีการวิธีที่จะสู้สำหรับมนุษย์นะเพื่ออิสรภาพของตนเองก็เราทุกคนเราจะเห็นว่าชาวต่างดาวเขาก็มาแนะนำตัวเองให้เราเห็นว่าเขามีชีวิตยืนยาวด้วยความสุขหลายๆ channel เลยที่ดาวจุไรก็ได้เอาลงมาเปิดเผยว่าแต่ละสปีชีส์แต่ละดวงดาวก็มีมากมายที่เขาลงมาแล้วเขาก็เหมือนรู้สึกว่าโลกของเรามันน่ากลัวอย่างยิ่ง แล้วเขาก็รู้สึกสงสัยว่าทำไมโลกเราถึงแบบมีลักษณะแบบนี้ที่เป็นแบบเมทริกซ์ถูกควบคุมตลอดเวลา ก็เหมือนกับว่าพวกต่างดาวเข้ามาเขาก็สนุกกับการเดินทางท่องเที่ยวเขาก็อยากให้เราทำแบบนั้นเขาก็ได้ทำงานที่รักที่พอใจทุกๆวันพวกเขาทุก being นะเขาก็บอกเหมือนกันว่ามันมีเฉพาะโลกมนุษย์เท่านั้นที่ต้องแบบทำงานหาเงินเพื่อซื้อสิ่งที่เราต้องการมาสนอง ความอยากได้ของเราเนี่ยมันตลอดชีวิตเลยแล้วมันก็เหมือนกับต้องมีมาเวียนว่ายวนเวียนเกิดตายอยู่บนดาวโลกดวงเดิมแล้วก็ขาดอิสรภาพในการวิวัฒนาการของตนเองของโลกแล้วก็ของจักรวาลอย่างยิ่งเลยก็คือนับจากนี้อีก2ปีก็เป็นช่วงที่มนุษย์อาจจะสู้เพื่ออิสรภาพได้แล้วก็มีความสำเร็จ ด้วยความช่วยเหลือของจักรวาล คือการสู้เพื่ออิสรภาพในที่นี้ก็เหมือนว่าการปฏิบัติสมาธิภาวนาเพื่อพัฒนาจิต อยู่เงียบๆคนเดียวอยู่กับธรรมชาติแล้วปัจจุบันของเราบนโลกเขาก็ให้เราเข้าถึงจิตวิญญาณของเราบนมิติที่สูงกว่าก็จะทำให้จิตปัจจุบันเป็นอิสระจากทุกบนโลกทั้งปวงได้ก็คือเวลาเราทำสมาธิเราก็เหมือนกับเอาจิตของเราขึ้นไปที่เหนือโลกของเรา ก็จิตวิญญาณหรือโซมันเป็นจิตเดิมแท้ที่พระผู้สร้างแบ่งแยกออกมาจากท่านก็คือเพื่อให้ลงมาหาประสบการณ์ให้สนุกบนดาวต่างๆในจักรวาลรวมทั้งดาวเคราะห์โลกด้วย ก็คือได้ประสบการณ์อะไรแล้วก็ท่านมหาเทพเมตตาตอนก็จะบันทึกไว้ในห้องสมุดจักรวาล Akashic Record เพื่อเป็นองค์ความรู้ของจักรวาลที่ใครๆสามารถดึงมาใช้บนดาวของตนเองได้ทันทีโดยการทำสมาธิเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณของเราให้เขานำความรู้มาให้จิตปัจจุบันนำไปสร้างสิ่งเป็นประโยชน์แก่ดาวเคราะห์ที่ตนเองอยู่อาศัยต่อไป ถ้าทุกอย่างที่เราคิดทุกอย่างที่เราทำมันก็เหมือนว่าไม่ว่าใครที่จะมาทำ YouTube ช่วยให้ปลุกให้คนตื่นหรือทำทุกๆอย่างที่ออกมาเปิดเผยมันก็เป็นการแบบเป็น Akashic Record เก็บไว้ในจักรวาลเพื่อเป็นความรู้เหมือนดาวจุไรทำก็คือเป็นความรู้ให้คนที่ตื่นรู้ใหม่เนี่ยเข้ามาเรียนรู้ทุกอย่างแล้วก็ใช้จิตภายในของเราตัดสินดูว่าอันไหนถูกต้องหรือเหมาะสำหรับแต่ละคนซึ่งเราไม่เหมือนกัน แล้วก็เมื่อเราสิ้นอายุขัยไปละเราก็อาจจะไปเกิดใหม่บนดาวดวงคือดวงดาวอื่นๆได้อย่างอิสระแต่มนุษย์บนดาวเคราะห์โลกพวกมืดนะควบคุมให้วนเวียนก็เหมือนเกิดตายบนดาวเคราะห์โลกเนี่ยดวงเดียวเพื่อเป็นทาส ดังนั้นมันก็จึงมีสิ่งมีชีวิตนอกโลกจำนวนมากOutworlder เขาก็มาแนะนำการสู้เพื่ออิสรภาพของมนุษย์นะซึ่งชาวต่างดาวเหล่านั้นเขาก็ต่างแนะนำการทำสมาธิเหมือนกันหมดเลยเพราะว่าเข้าถูจิตภายในของเราตัวตนภายในของเราเทวดาหรือว่าพระเจ้าในตัวเราเพราะว่าสามารถทำให้เราเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณตัว ภายในของเราหรือที่สูงกว่า หรือพระเจ้าในตัวเราเองได้แล้วก็ใช้ชีวิตได้ถูก ต้องตามที่จิตวิญญาณชี้แนะให้ มาดูวิธีปฏิบัติสมาธิเพื่อให้จิตเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณมีลักษณะ2กลุ่มใหญ่ๆก็คือ1เป็นวิธีของจักรวาลก็คือที่ หลายๆชาแนลออกมาทำวิธีส่งเสียงฮิล วิธีภาวนาตามเสียงนำจากครูอาจารย์สำหรับซีริอูส ก็คือได้เรียนรู้กับครูอาจารย์ในกลุ่มจิตจักรวาลซึ่งแบ่งวิชาเรียนที่เป็นขั้นตอนย่อยๆทำให้การขึ้นบันไดไปทีละขั้นละขั้น2เนี่ยเป็นวิธีของโลกมนุษย์ก็คือเหมือนเรา เหมือนกับศาสนาต่างๆที่สอนทำสมาธิเช่นศาสนาพุทธสอนวิปัสสนาศาสนาคริสต์สอนการเชื่อมต่อกับพระเจ้าอย่างดาวจุไลเนี่ยก็เรียนทำสมาธิกับหลวงพ่อฤาษีลิงดำตั้งแต่ท่านมีชีวิตอยู่ตั้งแต่เด็ก ดาวจุไลก็จะได้วิชาที่เราเหมือนลักษณะว่าการจินตนาการนะก็คือมีไกด์แนะนำแล้ว ท่านจะแนะนำเราว่านิพพานสวรรค์หรือจะเห็นสิ่งนั้นสิ่งนี้ที่ connect หรือการเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณอันนั้นนะเป็นเหมือนเป็น basic พื้นฐานนะที่เราเรียนรู้มาครั้งแรกแล้วเอามาใช้ในการทำ awaken การตื่นรู้ทรงฮิลหรือลักษณะต่างๆที่เราสามารถจะ connect กับจิตวิญญาณตัวตนภายในหรือ connect กับ being หรือพ่อแม่ครอบครัวเราอะที่ดาวจุไลก็ได้แบบฝึกทำมาจนถึงทุกวันนี้มันก็เป็นประสบการณ์ที่ดีแล้วส่วนท่านที่เหมือนแบบลักษณะที่จะสนใจหรือแบบใดเขาให้เลือกอะตามที่เราชอบอะหรือการสวดชินบัญชรหรือ สวดพระพิฆเนศอันนั้นก็ได้เพราะว่ามันเป็นการคำอวยพรต่างๆก็เป็นคำอวยพรที่ดีเพราะเราไม่ได้แบบสวดมนต์ด้วยความเครียดว่ากี่จบกี่จบคือทำด้วยความสุขของเราเอาที่เราทำได้มันก็เป็นการทำสมาธิอยู่กับตัวตนของเราเหมือนกัน ก็คือเหมือนลักษณะเป็นประสบการณ์นะก็คือว่าชาวพุทธที่เขาปฏิบัติสมาธิมาก่อนนะก็จะมีแบบพื้นฐานที่ดีมากการเชื่อมต่อกับจักรวาลก็จำเป็นต้องเรียนรู้ต่อยอดจากสมาธิวิปัสสนาของชาวพุทธนะก็คือเป็นจุดเริ่มต้นนะก็จะเข้าถึงจิตจักรวาลได้ง่ายก็คือติดต่อกับ universe แล้วก็พบอิสระอย่างแท้จริงแต่ถ้าใครไม่เคยมีวิปัสสนาญาณมาก่อนนะก็สามารถพัฒนาใหม่ตามวิธีของจักรวาลได้เช่นกันก็ต้องเลือกที่ตรงกับความชอบของแต่ละคน ถ้าใครก็คือที่ได้เรียน คือวิธีปฏิบัติภาวนาก็คือมโน มโนมยิทธิที่ดาวจุไรได้กล่าวไปแล้วก็คือเป็นแปลว่ามีการมีฤทธิ์ทางใจเราสามารถที่จะตามครูแนะนำครูแนะนำกับเราเราก็จะจูนกันเราจะอยู่ในเลเวลไหนเนี่ย ไกด์แนะนำเขาก็จะรู้ ก็คือของหลวงพ่อฤาษีลิงดำแห่งวัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานีก็จะเป็นเหมือนวิธีเชื่อมจิตปัจจุบันกับจิตวิญญาณแล้วก็เชื่อมต่อกับจักรวาลนะได้ทันทีเลยแล้วก็ง่ายมากด้วยถ้าเราทำเป็นประจำใครจะได้พบกับครูอาจารย์ท่านใดก็ขึ้นอยู่กับว่าเขาเรียกว่าวาระจิตปัจจุบันของท่านว่าพร้อมจะเป็นอิสระแล้วหรือยังเช่นถ้าเรารู้สึกว่ามีอาการเบื่อโลกมนุษย์เนี่ยมันก็ทำให้เราต้องไปค้นคว้าหาคำตอบเป็นการตื่นขึ้นมามีคำถามสงสัยว่าชีวิตมีแค่นี้หรือแสดงว่าท่านพร้อมแล้วที่จะมาตื่นรู้หาข้อมูลต่อๆไป แล้วก็เสาะหาวิธีที่ออกจากทุกข์ประจำโลกเพื่อไปสู่โลกที่มีความสุขความรักแม้โลกจะมีการอิจฉาแข่งขันแย่งชิงแต่ท่านก็เข้าใจแล้วก็รับมือแล้วก็ยิ้มได้ ก็คือท่านพร้อมแล้วสำหรับโลกใหม่ให้ตนเองหรือยัง ก็คือมันเป็นถ้าคุณเป็นหนึ่งเดียวกันนะคะกับพระเจ้าแล้วก็มีคุณค่าของพระเจ้าเนี่ยเราก็จะมาตื่นรู้ไปด้วยกันก็ขอขอบคุณนะคะทุกท่านนะคะที่มาช่วยคอมเมนต์หรือว่าช่วยแชร์แล้วก็ช่วยกระจายคลื่นความถี่สูงไปให้เพื่อนๆไปปลุกให้เขาได้ตื่นขึ้นไม่วันใดก็วันหนึ่งความดีที่เราทำตลอดเวลาความดีความรักที่เราส่งออกไปมันจะทำให้แสงสว่างมันจะสว่างมากขึ้นทุกวันขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการตื่นรู้ค่ะขอบคุณค่ะทุกท่านที่เข้ามารับฟังแล้วก็ร่วมเดินทางตื่นรู้ไปกับดาวจุไรไว้พบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ